สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ครับเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมของเราจะเป็น battle
ใช่แล้วครับ
เออนะครับก็หลังจากที่วันนี้ทุกคนน่าจะได้เปิดกันไปแล้วเนาะสำหรับชุดใหม่นะครับแล้วก็พวกเราได้เลือก deck มาวันนี้ผมจะได้เล่น deck ที่มาจากชุดใหม่
ส่วนผมครับก็จะเลือกเด็กของชุดก่อนมา แล้วก็มาผสมผสานนิดนึงให้เห็นความแปลกใหม่
อ่าอ่าผมรอดูเลยว่าเขาจะเล่นอะไรครับก็วันนี้ครับไปดูคลิป
<laughs>
battle กันเลยครับ
ไปครับ
เอาละครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
มา
อ่า ก็อีกแล้วโอเคครับ
ก้อยครับก้อยเช่นเคยครับ อุ้ย
เฮ้ยเขาได้เลือกว่ะ
ผมเริ่มก่อนครับ
โอเค โอเคพร้อมแล้วเปิดเลยครับ
<laughs> มาฮะ โอ้โห
เผาเกียร์
ใช่
แล้วอะไรครับเนี่ยสลีป
<laughs>
โอเคเริ่มเลยฮะ
เพราะเธอผมจั่วการ์ดครับ อ่ะ ใช้เนสบอลครับ
ครับผมลงสลีปกับเผาเกียร์นี่ผมคิดว่าผมรู้
รู้ว่า
ว่าคือ deck อะไร
เฮ้ย อย่าติดนะ โอ้ตกใจมันติด <laughs> อีโคกะ อ่ะ เนสบอลอีกหนึ่งใบครับ
โอเคครับเฮ้ยโอ้มันพี่
ไม่รู้ไงเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน ใช้เลดี้กิโกกะครับ
โอเคครับ
ทิ้งพลังงานจั่วสองใบ ติดพลังงานครับ
ครับผม
ผ่านครับ
โอเคเข้า turn จั่วครับผมใช้เนสบอลครับผมเขารู้แล้วแหละผมเล่น deck อะไร
รู้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาโครงไอ้ที่เหลือเป็นตัวอะไร โอ้โห ยังยังคงเดิม
บิปป้าครับตัวนี้ต้องมี ไม่มีแล้ว
ติดพลังงาน อ่ะ แล้วยังไง
มือผมขึ้นแบบว่าเต็มไปด้วยพลังงานอ่ะบอกเลยติดสายรัดแข่งเป๊ะครับผม
อืม โอ
ถ้าเป็น้ร่างหนึ่งจะ
ลดดิ
ตีเข้ามาลบสามสิบนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเลย
อืม ผมอุตส่าห์ได้การ์ดดีๆมาแล้วเมื่อกี้ โจทย์สี่ใบ
เอาล่ะงั้นผมใช้ท่าไม้ตายเลยครับชื่อท่าว่าปลุกพลังครับก็คือ
อืม
เลือกการ์ดที่จะวิวัฒนาการจากโปเกมอนนี้มาวิวัฒนาการเลย ปึ๊บแล้วก็สับ
เดี๋ยวนะ
ใช่อย่างนี้เลยเออถ้า
ง่ายๆเลยเหรอ
ถ้าโจมตีเขาแต่ว่าเขา เอช พี สี่สิบไงมันเสี่ยงตอนแรก
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเขาเขาวิวัฒนาการง่ายอ่ะเชิญสับครับ
เดี๋ยวนะ มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมที่ให้เขาเริ่มหลังเนี่ย
ใช่ ผมรออยู่แล้วนะครับแล้วคีราฟอร์ครับเขามีความสามารถนี้ฮะดัสฟิลครับก็คือถ้าอยู่ตำแหน่งต่อสู้
อ่ะ อืม
bench ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเหลือแค่สามถ้ามีอยู่สี่หรือมากกว่านะครับทำให้เหลือแค่สามครับ <laughs> มาดับที่ไปเลยโอเคผมจบ turn แล้ว
เข้า turn จั่วครับ อุ้ย ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โหตายละอืม
นี่ไปผู้ตัดสินช่วยเขาหรือเปล่าคือผมรู้แล้วลงสลิปอ่ะเขามีสลิปเปอร์ตัวหลับแล้วเขาเล่นลูจูล่าแน่นอน แต่เขาลงไม่ได้แล้วอย่างน้อยเขาโดนบีบข้างหลังไปแล้ว
ผมลงไม่ได้ถูกต้องไหม
ลงไม่ได้ครับเหลือแค่สามแล้วครับ
มันเป็นความสามารถถูกต้องไหม
ใช่ครับเป็นความสามารถ
ครับ แล้วถ้าผมทำอย่างเงี้ย
โอ้ยอะไรวะ โอ้ก็คือหายเลยแต่ว่าคุณแปลงวีสตาร์คุณก็ใช้ไม่ได้นะถ้างั้นอ่ะ
อ่ะ ผมผมยังไม่ขึ้นมือตอนเนี้ย
คุณให้ผมโชว์นิดนึงไม่ได้เหรอ
อ่า ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โชว์
Nope.
คำสั่งของบอสครับ
โอ้
เอานี่มาเอาน้องมา เอช พี สี่สิบเอง
อ่า เอช พี สี่สิบ
ผมใช้ความสามารถวีดารุครับ
ครับ
บนมือมีสองครับตัวสามใบ เอ้ยใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ใช่คุณปิดตัวเองแล้ว
ไม่เป็นไรฮะอ่ะติดครับ
ยอดเยี่ยม
ติดให้อีกหนึ่งโอเคครับผ่านครับ
ผ่านเลยโอเคเข้าเดินจั่วครับผมนี่เลยดีกว่า ติดพลังงานครับ
ครับผม
แล้วนี่ผมยอมมากเลยนะผมมีบอสสองอ่ะ
ทำไมฮะ โอ้โห
ผมยอมเลยครับงานวิจัยของศาสตราจารย์ผมอยากสลับขึ้นไป
เราเป็นตัวเลือกที่ดีครับ
เพื่อผมจะได้ตีนี่ครับสับเปลี่ยน
โอ้
มาเลย ไปขึ้นไป
อือฮึ
อ่าสับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ใช้เนสบอลครับผม
อืม
ผมหาเป็นฮิซุยโอนิล่านะครับก็หาจากเนสบอลอยู่ข้างหลังเลยแล้วผมใช้ Hyper Ball ครับทิ้งพลังงานทิ้งบิปป้าด้วยแล้วกันเอาเป็นเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแหละ
เอาเป็นอะไร
บีดารุครับผม โอเคแล้วก็บีดารุครับจั่วเลยครับ ผมใช้ Snatch Arm ครับขอดูมือหน่อย
ต้องโชว์ใช่ไหมครับ
ต้องโชว์ โอ้ เขามีนี้อยู่แล้วผมเอาเนี้ยใส่ลงไปครับ ด้านล่างสุด
โอ้ย
เพราะผมรู้เลยเขาจะทำให้ผมหลับโอเคครับแล้วผม Poison Gem เลยครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วติดพิษครับ
ครับผม อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะเนี่ย
ก็คือตีไปแล้วติดพิษใช่ไหมจริงๆมันจะเป็นพิษเพิ่มอีกยี่สิบใช่ป่ะแต่ผมโดนปิดเหมือนกัน
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบปกตินั่นแหละ
โอเคเข้าเทิร์นจั่วครับอ่ะ ส่งต่อพลังงานครับ
ครับผม
อ่ะ งั้นผมใช้บีดารุครับ
ครับผม
ตัวหนึ่งใบครับบนมือมีสี่
อืม
เนสบอลครับ
เฮ้ย ผมเกลียดทางหิมะจริงเลย
ใครๆก็ชอบครับ
เฮ้ย
ผมให้คุณรู้จักลูตราครับ
นั่นแหละ
อ่า
รู้เลยคือถ้าเล่นสลีปเนี่ยมันเป็นตัวหลับอยู่แล้ว
โอเคครับงั้นผมติดให้กับลูจูล่าครับ
โอเคครับน้ำหนึ่งใบ
น้ำหนึ่งใบจากนั้นอาจจะโมครับ อ่ะลงสลีปครับ
โอเคโอ้เพียบเลยข้างหลัง
สลีปอีกตัวหนึ่งอ่ะผมหนีครับ
เฮ้ย
อ่ะเอาสลีปดีขึ้นครับ
อ๋อเขาเอามาเป็นเหยื่อ
อ่ะเหยื่อครับ
โอเค
โอเคแล้วก็ผ่านครับ
ผ่านเลยโอเคเข้า turn จั่วครับลงโฮจิกะริสึติดพลังงานที่กิราเมะตัวข้างหลังครับ
ครับผม
ผมทิ้งบอสไปสองใช่ไหม
ใช่
แต่ deck ผมมันเยอะอยู่แล้วมานี่เลย
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> มาเลย โอเคแล้วผมใช้โฮจิกะริสึครับไปข้างหลังครับลงไปด้านล่างนะครับจั่วหนึ่งใบแล้วก็โบทาวครับวางทับ
อืม
หลุดเลยอ่ะเลือกออกเลยครับสองตัว <laughs> อย่างเด็ด
อ่ เอาสลิปออกครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
เกียร์โคกะครับ
โอเคโอ้โหยอดเยี่ยมมือผมศูนย์นะครับผมใช้บีดารุครับผมจั่วห้า
ครับผม
คีราฟอร์ครับลงไปเลยสมุดบันทึกเพื่อนครับ
อือฮึ อืม โอ้โห
เออแล้วก็ใส่คำสั่งบอสเข้าไปสองใบเลยครับแล้วผมใช้โบทาวครับขอโทษทีครับตัวเล็กวางคีราเมะอีกตัวหนึ่ง
โอเคครับ ไม่มีความยุติธรรมเลยผมมีสามแล้วมีห้าเนี่ย
เอ้ย ผมพร้อมแล้วครับผมตีเลยครับ
โอเคเนาะครับ
อ่าอันนี้น็อกเลยแล้วก็จั่วสองครับ
ครับผม ลูจูล่าขึ้นครับ
ครับผม
เขา turn จั่วครับ
โอเค
ผมติดครับ Double Turbo Energy ครับ
จะได้ slipper หรือเปล่าผมอยากรู้
อ่ะนี่ฮะมีแล้วครับความสามารถครับสะกดจิตฉับพลันครับในเพื่อนฝ่ายเราเมื่อใบนี้ครับยุทธการมาหนึ่งครั้งครับตัวต่อสู้จะติดสถานะหลับ
อ่ะ
Hyper Ball ครับ
ครับ
ทิ้งพลังงานน้ำ ทิ้ง Lost Sweeper ครับ
โอเคครับ
ผมเลือกเป็นพาวเกียร์ดั้งเดิม V ครับ
โอเคครับสล็อตสุดท้ายนะ
ครับ อ่ะติดพาวเกียร์แบบดั้งเดิม V จากนั้นกิบานาครับ
เฮ้ยโอโอเคเขามีของดีนี่หว่า
อ่ะติดให้กับพาวเกียร์ดั้งเดิม V
โอเค
อ่ะหาอะไรก็ได้เมื่อกี้เพิ่งถูกน็อกไป ทางหิมะครับ
โอเคครับโบทาว
อ่ะเพิ่มความสามารถบีดารูครับไม่มีครับจั่วห้า
โอเค
โอเคครับใช้ท่าโจมตีครับจุ๊บโดนใจครับอ่ะ
ก็คือถ้าหลับอยู่น็อกเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเขาคือเขา
อ่ะ
combo กับ slipper ดีมาก
เก็บสองครับ
เอ้ยผมเอาคีราฟอร์ขึ้นไป
ครับผม
เข้า turn จั่วครับก่อนหนึ่งครับติดหนึ่งพลังงาน
อ่าฮะทำไงฮะ
อ่ะ ผมคำสั่งของบอสพาเกียร์ขึ้นมา
โอ้ อ่ะ
เออผมใช้โฮจิกาลิสึครับ
ครับผม
โอเคแล้วใช้บิดารุครับจั่วอีกสี่ครับ ติดสายรัดครับผมกัน damage อีกสามสิบ โอเคแล้วผมตีเลยครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบครับติดพิษไว้นะ
โอเคครับ อ่า
จบ turn บวกสิบจากพิษนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ะ ร้อยห้าสิบเข้า turn จั่วครับ
ครับ
ลง sleeve หนึ่งใบครับไม่ได้เราจะเสียพาวเกียร์ไม่ได้ติดพลังงานครับแล้วก็หนีครับ
โอเค
คุณเสียบอสไปเยอะแล้วไม่น่ามีแล้วล่ะ อ่ะ
นันจะโมโอเค
ใช่ครับ
ได้ไม่ได้
อ่ะบิดารู้ครับ จนหนึ่งใบครับ
โอเคครับ
ผ่านครับ
เอาเดินจั่วครับคีราฟอร์ครับผม <laughs> มีวัฒนาการโตข้างหลังโอเคแล้วลงคีราเมะอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ติดพลังงานครับให้กับคีราเมะข้างหลังนะครับ
อืม อ่าฮะ
ผมต้องหาทางทำลายนี้
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
เพราะฉะนั้น โคจิกาลิสึครับผมอ่าแล้วก็บีเอ่อจั่วหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่ะผมขอใช้ Snatch Arm ขอดูบนมือหน่อยฮะครับโอ้ไม่มีโอเคมาบิดารุครับจั่วห้า
อ่ะ
อยากให้เห็นมือจริงๆโบทาวครับ
อ่าโอเคออกตัวหนึ่งเนอะนี่ครับนี่ฮะออก
เอาออกตัวหนึ่ง
ผมขอ
ผมขอย้อนได้ไหม
ไม่ยอม โอ
อันนี้แบบ เออว่ะเฮ้ยทำอะไรลงไปวะเนี่ย โอ้ยอย่างน้อยเขาเหลือสามวะ ตีครับหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วติดพิษ
ตีอ่ะ ติดพิษ อ่ะเข้าเทิร์นผมจั่วครับ ใครครับหยิบ item แล้วก็โปเกมอนน้ำเนาะ
ใช่แล้ว
ลูจูล่าครับ Hyper Ball ครับอาจากนั้นผมใช้ Hyper Ball ต่อนะฮะ
ครับผม
ทิ้งสองใบ
อ๋อคุณจะ Slippers อ๋อโอเคโอเครู้อยู่รู้อยู่
ทิ้ง Heavy Ball ครับไปครับนี่ Sweeper ครับจากนั้นก็วิวัฒนาการเลยครับนี่แน่
เออ อ่าหลับแล้วครับคีราฟอร์ตัวแรกอันนี้อันนี้พลาดเองพลาดเอง
ลาบ บนมือมีสี่ใบครับตัวหนึ่งใบโจมตีครับจุ๊บโดนใจครับน็อกไหมฮะ
ครับผม เออ น็อกเลยครับ
เก็บสองครับ
แล้วติดพิษอีกสามสิบล่วงเลยครับอ่าผมได้เหมือนกันนะเอาเดพิษมันแรงพิษมันแรงอ่าเรเดนโอนิวล่านะครับ
อืม อ่าผมเอาอ่ะตรงนี้ขึ้นครับอืม
แล้วเข้า turn จั่วนะครับติดพลังงานเมื่อกี้ผมติดสายรัดแข่งเปกไว้ไม่ได้ใช้เลยนะ
ก็ใช่ไง
จุ๊บล่วงหมดเลยนะ
ถูก
เอออ่ะผมขอดูครับ Snatch Arm ผมเอาลูจูล่าเก็บกลับเลยครับ
แย่แล้ว อ่ะ
ผมใช้โฮจิการิสึครับ
ครับผม
นะจั่วหนึ่งใบ
อืม
นะครับแล้วก็บิดารุจั่วอีกสี่ครับ แล้ว turn เมื่อกี้ครับผมมีหมดสภาพครับใช้เลยครับ
โอ้คิบานะโอเคครับ
คิบานะติดพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับหนึ่งใบแล้วก็หาใบหนึ่งครับนั่นก็คือ คิราฟอร์ครับลงไปเลย
โอ้โห ต้อง
ได้แล้วแล้วผมตีน็อกเลยครับ
ครับเก็บหนึ่งอ่ะ
โอเค เอาแล้ว
อ่ะไป Sweeper ครับเครื่องจั่วครับ
โอเคครับ
ต้องเสี่ยง บอยครับ
อุ้ยเอาตัวนี้ไหม
บิดาลูครับบิดาลู
เอาบิดารุ โอเค
อ่ะสับเปลี่ยนครับ
โอเคครับ
อืม
เอาลดมืออยู่โอ้ยแต่ยังเต็มห้า
ลงครับ
เอ้ย อ่ะข้างหลังเขามีห้าได้นะตอนนี้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ข้างหน้านะครับ
อืมใช้ความสามารถครับบนมือมีสี่ใบ
อ่ะโจหนึ่งคุณจะ
อ่ะติดพลังงานครับแล้วผ่านครับ
เข้า turn จั่วครับใช้โฮจิการิสึครับ อ่ะแล้วติดเลยครับให้กับคิราเมะตัวนี้แล้วบิดารุครับใช้จั่วห้านะครับหนึ่ง
อืม
สอง
ยิ้มอย่างนี้
สาม สี่ ห้าผมมีเซอร์ไพรส์ครับ
โอ
เปลี่ยนโปเกมอนครับผม
้
โอเค ขึ้นไป
ไม่นะบิดาลู
เบียร์รู้แพ้ต่อสู้ด้วยนะครับก็คือ
ไม่ไม่ต้องคิดแล้วครับ
ร้อยแปดสิบครับแล้วก็ติดพิษไปด้วย
โอเคครับน็อกครับ
โอเคตัวโอเคครับเป็นคิราฟอร์ชนะไปครับ
โอ้ อือหือ
มันมากเอาละครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป battle ในวันนี้นะครับก็เป็นผมกับคิราฟอร์
ครับผม
อี เอ็กซ์ นะที่ชนะไปได้นะครับเดี๋ยวจะขอแนะนำเลย
อ่ะ
ที่เด่นๆที่ผมอยากให้ลองไปเล่นดูสำหรับคิราฟอร์นะครับผมอยากแนะนำเป็นฮิราเมะตัวนี้ฮิราเมะตัวนี้เนี่ยคือ เอช พี สี่สิบ น้อยมากนะครับถ้าลงไปเนี่ยอันตรายแต่ถ้าไม้ตายเขาติดหนึ่งพลังงานปุ๊บเขาวิวัฒนาการเลยเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับผู้เล่นทีหลังมาก
อืม โอ้ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันผมก็ไม่อ่านด้วยอ่า
ๆอ่า แล้วที่สำคัญพอวิวัฒนาการเสร็จกลายเป็นว่า bench ฝ่ายตรงข้ามจะเหลือแค่สามทันที
โอ้โ
เราจะได้ใช้ความเก่งของคิราฟอร์ อี เอ็กซ์ แบบทันทีเลย
โอ้โฮ เรียกว่าใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากนะครับ <chuckles>
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายเขานะครับ ก็คือติดพิษ
อืม
พิษก็คือ สิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกพิษ สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บางที หนึ่งร้อยห้าสิบ มันไม่พอเนอะที่จะ two hit พวก อี เอ็กซ์ สามร้อยสิบ อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยใส่นี่มาครับ ใส่เป็น Radiant Hisui Onira นะครับ ตัวนี้จะทำให้พิษเนี่ยแรงขึ้นจาก สิบ เป็น สามสิบ
โอ้
ก็คือ สอง turn ถ้าหากว่าโดนเต็มๆ
โฮ
ก็คือ สามร้อยสี่สิบ
เจ็บมากนะ <chuckles>
อ่า ใช่แล้วนะครับ ก็คือ คิราฟอร์ อี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถที่จะ two hit ตัวใหญ่ๆได้
อา
อ่านั่นเองนะครับ
ส่วนของผมครับก็เป็นนี่นะครับ เป็น รูจูล่า อี เอ็กซ์ เข้ามาคู่พร้อมกับ Slipper ด้วยความสามารถของ Slipper เนี่ย เมื่อวิวัฒนาการมาครับ หนึ่งครั้ง ทำให้ตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสภาวะหลับนั่นเองนะครับแล้วรูจูล่าเนี่ยก็มีท่าแรกของเขาครับ
อืม
ติดพลังงานน้ำหนึ่ง แล้วก็มีพลังงานไร้สีอีกสอง ก็ทำให้สามารถน็อกตัวที่ติดสภาวะหลับได้ทันที แต่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาหนึ่งในการตั้งนะครับ อย่างที่เห็นครับว่าผมทั้งหา Slipper นะครับ ต้องมีรูจูล่าด้วย แล้วมีพลังงานอีกต่างหาก
ผมรู้สึกว่าลูจูล่าถ้าเอามาเป็นตัวที่มาปิดอ่ะ
อือฮึ
จะแจ๋วมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถน็อกจาก เอช พี เต็มๆได้เลย
ใช่
อ่านะครับ ถ้าหากว่าเราไปเจอแบบสมมติ deck เซอร์ไนท์
อา
เนาะที่จะต้องวิวัฒนาการหรือว่า deck ที่ใช้ลูกอมวิวัฒนาการเราบอสมาแล้วเรา combo นี้สำเร็จคือจุ๊บปุ๊บล่วงเลยนะ เอช พีเท่าไหร่ไม่สนนะครับ
<chuckles>
ก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ก็พอมาใส่กับเพาเกียร์เนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันแพ้ทางคีราฟอร์วันนี้
เพราะว่าพอเกียร์ต้องการด้านหลังเยอะมาก
ส่วนคีราฟอร์เขาปิดไว้นะครับ
อา
อันนี้ก็คือสอง deck ที่เราเลือกมาเล่นก่อนที่จะไปลองเล่นกันต่อ ก็เป็นสอง deck ที่รู้สึกว่าสนุกมาก
ใช่
แล้วก็โดนใจมากสำหรับคนที่ชอบ deck ต่อสู้คีราฟอร์นี่เป็นต่อสู้ที่เรียกว่าน่าจะเก่งสุดในช่วงหลังแล้วล่ะ
อื้อฮือแต่เป็น
อ่านะครับ
deck ต่อสู้ที่มีสถานะด้วยนะครับ ติดสภาวะต่าง
ใช่แล้วนะ
ๆ
ก็ใครสนใจนะครับ ลองไปเล่นกันดู ถ้าหากว่าใครมี combo อื่นๆ ที่เอามาเล่นกับตัวพวกนี้ได้ อย่าลืมมาบอกกันด้วยเนาะเผื่อว่าจะเจอไอเดียใหม่ๆกัน
ใช่แล้วครับ
อ่านะครับ วันนี้ครับคลิป Battle ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้จากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ